สวัสดีครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมสาวถ้ำที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นเองครับผม ก็ ก่อนจะเริ่มเนี่ยคลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับผม คนที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีซื้อฟรีไม้ละร้อยด้วยนะครับก็ รอชมกันนะครับผมเดือดแน่นอนนะครับก็ตอนนี้ขอปั้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับไปกันก่อนเลยครับผมสามสิบหมุนแรก ไปครับลุย ก็รอชมครับซื้อฟรีไม้ร้อยครับ นักเคไม่ลงครับช่องสอง ไปกันต่อครับแรกๆก็ ดูเชิงไปก่อนครับไม่ต้องรีบครับ และวายลงมาสวยงามครับผมนักคิวลงหรือเปล่าช่องแรกไม่ลงฮะ มากันเบาๆเบาๆเบาๆไปก่อนครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับอันนี้ครับซับ ไปครับผมแล้วหน้าม่วงเข้าหรือเปล่าเข้ามานี่บอกเลยว่าแจ่มมาก หน้าม่วงโอ้โหไม่เข้าครับ ไปกันต่อครับผม ผ่านมาครึ่งทางสิบห้าหมุนแล้วครับ และ scatter ยังไงครับขาดแค่ตัวเดียวโอ้โหแต่ไม่เข้าครับ ไปกันต่อครับหน้าเขียวช่องสองไม่ลงครับขอแบบไหลๆได้ไหม มา มาเนี่ยแหละเคมาโอ้โหไม่มาครับ ไปครับโอ้แล้วเหมือนจะเงียบแล้วยี่สิบห้าหมุนแล้วยังไงครับ และสิบช่องสามลงมา โอ้โห แล้ววายสวยๆครับแต่ไม่มาเลยครับดอกเมื่อกี้ นี้ต้องขยับเพิ่มมาหน่อยครับ ไป อีกสามสิบหมุนนะผม ไม่ต้องรีบครับชิวๆผมเรื่อยๆครับ โอเค และเข้าฟรีหรือเปล่าครับขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นยังไงครับ และยังไงครับตัวเดียวจะเข้าฟรีหรือเปล่า โอ้โหไม่เข้าครับท่านผู้ชม เกือบจะเข้าแล้วครับ แต่แค่เกือบครับไม่เข้าครับ ไปกันต่อครับและสิบช่องสามลงไม่ลงหรือไม่ไม่ลงครับ หน้าเขียวเต็มกระดานโอ้โหแต่ไม่มีคูณนะเสียดายมากแล้วไปกันต่อครับ ตีช่องแรกลงหรือเปล่าลงมา สิบช่องแรกครับต้องลงมาแล้วไหม จะลงมาหรือเปล่าเคก็ได้ช่องสองก็ได้ โอ้โหไม่มาสักช่องครับแต่ก็ยังมาอยู่ครับ ถือว่าไม่แย่ครับ ไปผมไปกันต่อครับ <coughs> และ ไหลต่อครับหน้าเขียวโอเคหน้าเขียวต่อครับ เคมาโอเคครับเคต่อครับเอช่องแรกลงไหม ลงมาจริงด้วยแล้ววายต่อครับช่องสองดอกนี้เจต้องมา scatter ก็ได้ สักอย่างครับผม แล้ววายมาครับอย่างนี้ไหลต่อเต็มกระดานโอ้โห และหน้าเขียวต่อครับ หน้าเขียวต่อ เข้าฟรีไหมเข้าฟรีหรือเปล่าเข้าฟรีหรือเปล่าไม่เข้าครับ ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่โอเคครับผมเข้าฟรีด้วยครับ โอ้โหเซอร์ไพรส์ครับ เข้าฟรีให้ด้วยครับท่านผู้ชม ลุยเลยครับจะไปรออะไร <coughs> ไปครับเข้าฟรีบอกเลยขอแบบ แบบ แบบเต็มเต็มอ่ะ หน้าเขียวมาหน่อยหน้าเขียวหน้าฟ้าสักหน้าหนึ่ง น่ารักก็ได้ ไปครับ ไอ้หน้าเขียวช่องแรกขั้นลงมาเมื่อกี้อุ้มบอกเลยว่าสวยๆเลยฮะ แต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่เหลือสองมุมสุดท้ายยังไงครับ หน้าม่วงเข้าแล้ว และคูณมีน้อยมากตอนนี้ โอเคไหลไปต่อ หน้าฟ้ามาหน้าฟ้ารออยู่ โอเคครับถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ ที่อยู่ท้ายท้ายพายุหรือเปล่า โอเคครับไม่ท้ายพายุครับท้ายภาระแทนครับ เออก็ถือว่าไม่แย่ครับผมไม่แย่ครับ ไปครับผม และฟรีหรือเปล่าขาดอีก เหลืออีกสี่ช่องเรียบร้อยเข้าฟรีครับลุ้นแค่ว่าสี่หรือห้าตัวโอเค สี่ตัวครับผม ไปลุยกันต่อครับไม่รอช้า ไปครับและสิบช่องสามลงหรือเปล่าไม่ลงครับ และเคต่อหน้าเขียวยังไงครับ หน้าเขียวมาต่อแล้วเคต่อแน่ๆครับโอเค และ สวยมากสี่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 แล้วผมชอบสี่ด้วยเอ้ยไม่ใช่หมายชอบเลขสี่ครับเออ แล้วมาอีกซุปเปอร์เมกาครับผมท่านผู้ชม ไปกันต่อครับแล้ววายมา โอเคครับ ก็ถือว่าดีกว่ารอบที่แล้วนะท่านผู้ชม ที่สุดท้ายครับ ส่งท้ายโอเคครับ สวยงาม โอเคครับก็ยังดีครับผมยังดีครับยังดี โอเคครับก็ยังดีครับผมท่านผู้ชม ไปงั้นผมประเดิมไปที่อ่ะ ไปประเดิมไปที่ไม้ห้าสิบของแล้วเลยอ่ะท่านผู้ชมไป ไปครับไปดูกันไม้ห้าสิบเป็นยังไงครับ โอเคช่องสองไม่ลงครับผม ไปครับแล้วหน้าฟ้าลงเปล่า หน้าฟ้าลงมาโอ้โห แล้ววายต่อครับดอกนี้หน้าเขียวเข้า และเอลงหรือเปล่าครับไม่ลงครับผม แต่ก็ยังมา super mega ครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ไม้ ไม้แรกเราถือว่าลงมาได้สวยครับท่านผู้ชม แล้ววายต่อครับ และเอช่องแรกลงหรือเปล่า ไม่ลงครับแต่ก็ยังมาครับ ห้า จี สุดท้าย และไหลกันอีกแล้วแล้วสิบช่องแรกโอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สามทีสุดท้ายครับสอง สิบมาแล้วแล้วเค แล้วไงครับ โอเคต่อโอเค แล้วเปลี่ยนเป็น A หรือ J ก็ได้ไม่เปลี่ยนเลยฮะท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็น A แต่โอเคครับรวมๆแล้วถือว่าดีเลยครับโอ้โห และไปกันต่อที่ ไม้ร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามีซื้อฟรีให้ดูแน่ๆครับ รอก่อนนะท่านผู้ชม ไปครับ กดกันเลย <coughs> ขออภัยนะพอดีผมไม่ค่อยสบายครับ แล้วเอ้า และเข้าฟรีตอนไหนครับเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องซื้อก็เข้าให้เลยครับ โอ้โหของจริงว่ะ โอเคครับไม่ super mega ครับผมถือว่าแจ่มครับ แล้วเข้าฟรีในฟรีด้วยไงท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้ ไปครับผมงามภูมาหน้าไหนเข้าได้ตอนตอนนี้ ไปครับ ไปครับผม ไปครับขอเต็มๆเลยครับ แต่เข้าฟรีแค่นี้ผมว่าผมพอใจแล้วท่านผู้ชม พอใจพอใจมากๆเลยครับ โอ้โหสวยงามจริงๆ โอเคครับ อ่ะ แต่ท่านผู้ชมอยากเห็นผมซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยดีกว่าครับ ไปครับผม ลุยครับ ไปครับผมลุยเลยครับ ไปครับผม ไปครับ โอ้โหท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกันผมไม่ดูเอาเองก็ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าก็ยังได้ครับ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าได้ได้ครับท่านผู้ชมได้เลย ไปครับผม ออโต้เลยครับ ลุยครับท่านผู้ชม และ scatter ขาดแค่ตัวเดียว แต่ไม่เข้าครับท่านผู้ชมไม่แห่ ไปครับ ขอให้มันแจ่มเลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชม แล้วก็ไหลๆเลยครับดอกนี้ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ไปครับผมลุยครับ ได้วายมาครับ ขอเต็มเต็มเลยได้ไหม โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมและดอกนี้ไหลจนผมแบบเงียบแบบจัดเลยฮะ ขออภัยกันด้วยครับถ้าไม่ entertain กัน โอ้โห คือมันไหลมันดูเพลินเกินนะครับ โอ้โห ไปครับ ลุยครับท่านผู้ชมลุยครับ ไปขอหลายๆดอกท้ายไป ไป จัดไปหลายๆไปครับ หลายๆไป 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 โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมซื้อฟรีให้แล้วนะท่านผู้ชมตามขอครับ เอาว่าไว้เจอคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ